ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับวันนี้ เรามีเรื่องดีๆมาฝากท่านผู้ฟังค่ะ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านนั้นมีวาจาสิทธิ์ เป็นคนที่สามารถที่จะสั่งอะไรก็ได้ สามารถที่จะสั่งให้ตัวเองรวยก็ได้ แต่ทุกท่านก่อนจะไปรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคก่อนนะคะ หากคุณผู้ฟัง ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีเรื่องสำคัญที่คุณต้องรับรู้ เกี่ยวกับตัวเองไว้ นั่นก็คือคุณเป็นบุคคลที่มีวาจาสิทธิ์เป็นคนที่สามารถ ที่จะสั่งอะไรก็ได้ ให้กับตัวเองประสบความสำเร็จก็ได้ หรือแม้แต่พูดจากับใครทำให้คนนั้นเป็นอย่างที่คุณพูดก็ได้ นี่เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องระมัดระวังในการใช้คำพูด คุณต้องมีสติในการใช้คำพูด และก็พูดจาออกไป ซึ่งมันอาจจะเป็นบุญหรือเป็นบาป มันอาจจะสร้างชีวิตคุณให้ดีขึ้น หรือจะทำให้ชีวิตคุณเลวร้ายลง อยู่ที่ปากของคุณ ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ หากคุณมีความปรารถนาที่จะใช้พลังงานของตัวเองให้เกิดประโยชน์ หากคุณปรารถนาที่จะใช้วาจาสิทธิ์ของตัวเอง ชีวิตของตัวท่านนั้น ประสบความสุข ความสำเร็จ ขอให้คุณตั้งใจฟังให้ดี และปฏิบัติตามทุกขั้นตอนโดยละเอียด แล้วชีวิตของคุณนั้นจะดีขึ้นค่ะ มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่หลายคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เมื่อปฏิบัติจริงแล้ว ทำได้หลายคน ได้ยืนยันแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ หากคุณเป็นผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ขอให้คุณตั้งจิตตั้งมั่น ตั้งสมาธิให้ดี ตั้งใจฟังเรื่องราวต่อไปนี้ เพื่อที่จะพัฒนาชีวิตของคุณให้ดีขึ้น ดังต่อไปนี้ หากคุณคิดจะใช้วาจาสิทธิ์ อันดับแรก คุณต้องมีต้นทุน คุณต้องมีบารมี มีวิถีสร้างบุญบารมี คืออะไร คืออย่างไร วิธีสร้างบุญ บารมีไม่ใช่เรื่องยาก ก่อนอื่นเราต้องทำความรู้จักว่า บุญคืออะไร บุญก็คือความดี คือความสุข บารมีก็หมายถึงคุณความดีที่บำเพ็ญอย่างยิ่ง เพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายอันสูงส่ง วิธีสร้างบุญบารมี หรือที่ตั้งแห่งการทำบุญในพระพุทธศาสนานั้น มีอยู่สามขั้นก็คือ หนึ่ง การให้ทาน สอง การรักษาศีล และ สาม การภาวนา เป็นการสร้างบุญเบื้องต้นได้น้อย บุญน้อยที่สุดในการทำบุญทั้งสามชั้น ซึ่งไม่ว่าคุณจะทำมากมายแค่ไหน ก็ไม่มีทางได้บุญไปมากกว่าการรักษาศีล และถึงคนจะรักษาศีลได้เคร่งครัดมากแค่ไหน ก็ไม่มีทางจะบุญมากไปกว่าการเจริญภาวนาไปได้ ดังนั้นการเจริญภาวนาจึงเป็นการสร้างบุญบารมีที่มีกำลังสูงสุด และได้บุญบารมีสูงสุดนั่นเองค่ะ ซึ่งการให้ทานนั้นจะมีองค์ประกอบที่จะสร้างบุญบารมีได้ หรือมีอยู่สามประการก็คือ องค์ประกอบที่หนึ่ง วัตถุที่ต้องให้บริสุทธิ์ คือเป็นของที่หามาได้ค่ะ หามาได้ด้วยความบริสุทธิ์ องค์ประกอบข้อสอง เจตนาในการให้ทานต้องบริสุทธิ์ ซึ่งจะแบ่งเป็นสามระยะก็คือ ระยะก่อนจะทานก็ต้องเต็มใจ มีจิตสมร่าเริงอยากที่จะให้ยินดีที่จะให้ ระยะสองก็คือระยะที่กำลังลงมือให้ทาน ก็ต้องมีจิตร่าเริงเบิกบาน ในการที่ตนกำลังให้ผู้อื่น ระยะหลังจากที่ให้ทานไปแล้ว หลังจากนั้นก็ดี นานมาก ก็มีบททบทวน เมื่อใดคุณก็จะรู้สึกมีจิตร่าเริงเบิกบาน ยินดีในการให้ทานนั่นเองค่ะ องค์ประกอบที่สามคือ เนื้อนาบุญต้องบริสุทธิ์ คำว่าเนื้อในที่นี้ ได้แก่บุคคล บุคคลผู้รับประทานของผู้นำทานนั่นเอง นับว่าข้อนี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด หากองค์ประกอบในข้อที่หนึ่งและข้อที่สอง แม้จะบริสุทธิ์ครบถ้วนเต็มสิบแล้ว หมายถึงวัตถุฐาน นั่นเป็นของที่แสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ เจตนาในการทำงานก็งามบริสุทธิ์ พร้อมทั้งสามระยะ แต่ถ้าตัวผู้การทำทานเป็นคนไม่ดี ไม่ใช่ผู้ที่เป็นเนื้อที่บริสุทธิ์เป็นเนื้อที่ทำไปนั่น ก็ไม่ผิด หากคนที่รับการให้ทานนั้นเป็นผู้ที่ทำ ก็ย่อมเป็นเนื้อที่เราทำไปแล้ว ก็เกิดผลมาก หากผู้รับการให้ทานเป็นผู้ที่ไม่มีศีล มีธรรม ของทานก็ไม่เกิดขึ้น ได้บุญน้อย อย่างไรก็ตาม การให้ทานที่ได้บุญมากที่สุดได้แก่การทำทาน การทำทานก็คือการเทศนาสั่งสอนธรรมะ ตลอดถึงการพิมพ์หนังสือธรรมะ เพื่อช่วยให้ผู้อื่นได้รู้ หรือผู้ที่รู้แล้วให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เป็นเหตุให้ผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิได้กลับใจ เป็นที่ติชักจูงให้มาเข้ารักษาศีลปฏิบัติธรรม จนเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ในที่สุด ซึ่งเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และช่วยเหลือให้ผู้ที่ได้พ้นทุกข์ เป็นมหากุศลที่ดี เป็นฐานทำทานนั้น บางทีเราไม่จำเป็นที่จะ ทำ การแชร์ธรรมะในคลิป YouTube ก็ถือว่าเป็นการให้ธรรมะ เป็นบุญกุศลอย่างยิ่งหนึ่งได้เหมือนกัน ดังนั้นหากคุณอยากได้บุญกุศล ได้บุญบารมี คุณสามารถที่จะแชร์คลิปนี้ไปให้ผู้ที่รู้ ได้รู้แบบนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะทำบุญทำทาน ใจนั้นก็ไม่สามารถที่จะสู้การรักษาศีลได้ หรือเป็นการทำบุญบารมีที่สูงกว่าการรักษาศีล สิ่งนั้นแปลว่าปกติ คือสิ่งที่กติกาที่บุคคลจะต้องรักษาตามเพศและฐานะนั้น มีหลายระดับก็คือ สินค้า ศีลแปด ในชั้นกลางในพระพุทธศาสนาเท่านั้น เพราะเป็นเพียงระเบียบหรือกติกาที่จะรักษากายและวาจาเท่านั้น ส่วนทางจิตใจนั่นก็คือยังไม่สามารถที่จะควบคุมหรือทำให้บริสุทธิ์ได้ ฉะนั้นการถือศีล การรักษาศีลจึงน้อยกว่าการภาวนา การเจริญภาวนานั้นเป็นการสร้างบารมีที่สูงและยิ่งใหญ่ที่สุด แก่นแท้และสูงมากกว่าเจริญภาวนานั้นมีสองอย่างก็คือ สัพพทานะภาวนา หรือการทำสมาธิและวิปัสสนา ภาวนาหรือการเจริญปัญญา การทำสมาธิ หรือเป็นฌาน ซึ่งก็คือการทำจิตใจตั้งมั่นและอยู่ในอารมณ์เดียว ไม่ฟุ้งซ่านไปยังอารมณ์อื่นๆ วิธี ภาวนานั้นจะมีมากมายหลายร้อยชนิด ส่วนการเจริญปัญญาหรือวิปัสสนาภาวนานั้น อารมณ์ของวิปัสสนาแตกต่างจากการนั่งสมาธิ หรืออารมณ์ของสมาธิ เพราะสมาธินั้นมุ่งมั่นให้จิตตั้งมั่นในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง แต่เพียงอารมณ์เดียว ส่วนวิปัสสนานั้นไม่ใช่การให้ตั้งจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ เดียวนิ่งอยู่เท่านั้น แต่เป็นจิตที่ไขว่ ควรหาเหตุหาควรหาเหตุผลและผลในสภาวะธรรมทั้งหลาย และสิ่งที่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนานั้นมีเพียงอย่างเดียวก็คือขันธ์ห้า ซึ่งมีอาการเป็นไตรลักษณ์ คือเป็นอนิจจังทุกครั้ง และอนัตตา ซึ่งรายละเอียดนั้นหากท่านผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีความปรารถนาที่จะพัฒนาจิต พัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นแล้ว ก็ไปศึกษารายละเอียด แล้วนำมาปฏิบัติ ประพฤติให้ชีวิตของคุณนั้นดีงามค่ะ และการที่คุณปฏิบัติจะเป็นการเสริมสร้างบุญบารมีต้นทุนให้คุณในการที่คุณจะนำมาใช้ และจะเสริมวาจาสิทธิ์ของคุณให้สามารถจะพูดสิ่งใดก็สามารถที่จะกลายเป็นจริงได้ นี่คือบุญบารมี และเป็นความสามารถพิเศษที่มอบให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คนสมัยโบราณนั้นเป็นผู้ที่มีความตั้งมั่นในสิ่งในธรรม และประพฤติปฏิบัติเคร่งครัดหลายหลายอย่างเรื่องราวที่เราอาจจะเคยรับรู้ เรื่องราวโบราณ ปรากฏว่าคนโบราณนั้นสามารถที่จะพูดจาเสกสิ่งของให้เป็นไปตามที่ท่านปรารถนา สามารถที่จะใช้วาจาของท่าน เสกอะไรต่างๆนานาได้ หลายสิ่งหลายอย่างและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง เพราะพลังจิต ถ้าเป็นยุคปัจจุบันก็อาจจะพูดว่าพลังจิตแต่ในหลักพระพุทธศาสนานั้น ก็คือบุญบารมี มาจากการที่เราประพฤติปฏิบัติด้วยความมุ่งมั่น คิดดีพูดดีทำดี ด้วยความมุ่งมั่น นั่นคือสิ่งที่จะสร้างให้เรามีพลังมากกว่าที่จะเสกชีวิตของเราให้ดีขึ้น หรือจะเสกให้ชีวิตเรานั้นพัฒนาขึ้น หรือเลวลงได้ ดังนั้นคนมีกากบาทกลางฝ่ามือ หากจะพูดอะไร ระมัดระวังคำพูด พูดแต่สิ่งที่ดี พูดแต่สิ่งสร้างสรรค์ พูดแต่สิ่งจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีงาม อย่าเพ้อเจ้อ หากคุณนั้นได้รับความทุกข์ ได้รับว่าเขาทุกข์ เขาจะพูดของเรา ก็จะทุกข์ไป สร้างทุกข์ให้ผู้อื่นนั่นเอง ขอเป็นกำลังใจให้ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือเสมอนะคะ ทำความดีสร้างบุญบารมี เพื่อที่จะเป็นต้นทุนชีวิตของคุณ ให้คุณมีชีวิตได้พ้นในให้ชีวิตคุณนั้นได้ประสบความสำเร็จ ได้พบเจอแต่ความดีงาม หากชีวิตของคุณเหนื่อย คุณนะท้อ นับจากนี้ไปชีวิตโชคดีมากค่ะ ที่ได้เจอคลิปนี้ ขอให้คุณเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ทำชีวิตของคุณให้ดีขึ้น ด้วยการสร้างบุญบารมี ชดใช้กรรมเก่า อย่าสร้างกรรมเพิ่ม เพราะการสร้างกรรมเพิ่ม เหมือนเป็นการสร้างกรรมเพิ่มนั่น เท่ากับคุณบั่นทอน บารมีของตัวเอง หากท่านใดรวมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเถิด สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อศึกษาและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบันขอให้ฟังเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปปรับใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องของเราขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่แก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็เราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแพร่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ